นาด้าแฟรนไชส์จินตคณิตยิ่งเรียนยิ่งเก่งหลักสูตรแรกของเมืองไทยน่าลงทุนมาก สมัยนี้มีแต่ IQ อย่างเดียวไม่พอต้องมี EQ และ Creative Thinking ร่วมด้วย คำถามคือแล้วจะฝึกอย่างไรให้เด็กๆเก่งทั้ง 3 ด้านไปพร้อมกัน และจากจุดนี้เองที่นาด้าแฟรนไชส์การศึกษาได้พัฒนาหลักสูตรจินตคณิตเป็นเจ้าแรกๆของประเทศไทย จุดเด่นคือใช้ลูกคิดเป็นอุปกรณ์การเรียน และการใช้โจทย์วันเดือนปีเป็นเกมการสอนให้ผู้เรียนทั้งสนุกและได้ความรู้ที่สำคัญคือคิดเลขได้เร็วมาก หลักสูตรจินตคณิตของนาด้ามุ่งพัฒนาสมองทั้งซีกซ้ายและขวา เน้นให้ผู้เรียนมีสมาธิได้มากขึ้น รู้จักการใช้จินตภาพในการคิดเลข พัฒนาสมองให้เตรียมพร้อมสำหรับการเรียนรู้ได้มากขึ้น และนี่คือสุดยอดแฟรนไชส์การศึกษาที่ก่อตั้งมานานกว่า 20 ปี มีสาขาทั่วประเทศรวมกว่า 85 แห่ง ค่าแฟรนไชส์ในการลงทุนเพียงแค่ 50,000 บาท สิ่งที่จะได้รับก็เยอะแยะมากมาย เช่น การฝึกอบรมบุคลากร หลักสูตรการสอน อุปกรณ์การสอน การส่งเสริมด้านการตลาด การพัฒนาหลักสูตรใหม่อย่างต่อเนื่อง เป็นต้น ไม่ใช่แค่นั้น นาด้ายังได้มีการจัดแข่งขันจินตคณิตคิดเลขเร็วในภูมิภาคต่างๆ ทั่วประเทศอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ผู้เรียนได้มีเวทีในการนำความรู้มาฝึกใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ รวมถึงมีการจัดส่งผู้เรียนเข้าร่วมการแข่งขันในรายการอื่นอีกจำนวนมาก ถือได้ว่าเป็นอีกแฟรนไชส์การศึกษาคุณภาพที่มุ่งเน้นให้ผู้เรียนรู้จักการคิดอย่างเป็นระบบ และมีสมาธิมากขึ้น เป็นพื้นฐานความรู้ที่นำไปต่อยอดพัฒนาตัวเองให้เก่งยิ่งๆขึ้นไปได้เปิดรับผู้สนใจเรียนตั้งแต่อายุ 4-13 ปี การันตีว่าเรียนแล้วดีจริง ลงทุนคุ้มค่ามาก สนใจลงทุนแฟรนไชส์การศึกษานาด้าโทรสอบถามรายละเอียดได้ที่ 085-137-1677